2 ซีรีส์ไทยผงาดคว้ารางวัลใหญ่ Asia Content Award 2021 ฮะทุกคนอาจจะแบบเฮ้อหนังไทยมีเรื่องอะไรน่าสนใจหรอ ก็ไม่ค่อยมีปะไม่เห็นมีเรื่องไหนที่สนุกเลยอะไรประมาณนี้สู้หนังต่างประเทศก็ไม่ได้อะไรแบบนี้นะคะ นี่ที่มุกจะบอกนี่คือหนังไทยเนี่ยตอนนี้เนี่ยได้รับรางวัลนะ แล้วก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกด้วย เพราะว่าอย่ามาด้อยค่านะคะ ไม่งั้นคงไม่ได้รับรางวัล 2 เรื่องนี้แน่นอน ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆค่ะ ที่ซีรีส์ไทยเนี่ยได้มีการเฉิดฉายในระดับนานาชาตินะคะ โดย 2 ซีรีส์ยอดนิยมอย่างเรื่องเด็กใหม่ 2 ก็คือแนนโนะเนาะเป็นตัวหลักแนนโนะเนี่ยเป็นตัวละครหลักเป็นแนวแบบยังไงอะแฟนตาซีแหละ ที่เหมือนว่าเป็น ปีศาจไหมเป็นภูตผีปีศาจหรือยังไงถ้าหลายๆคนคงเคยดูนะคะ แล้วก็หนังเนี่ยก็จะออกแนวแบบจิตๆนิดๆหน่อยๆนะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยต้องแบบปั่นป่วนให้คนแบบทะเลาะตบตีตีกันอะไรประมาณนี้ค่ะ และอีกเรื่องนึงก็คือฉลาดเกมโกง ได้มีการไปคว้ารางวัลใหญ่เช่นเดียวกัน จากเวทีระดับเอเชียอย่าง Asia Content Award 2021 มาได้สำเร็จค่ะคุณผู้ชม ซึ่งงานนี้เนี่ยจัดขึ้นนะปูซาน International Film Festival นะคะ หรือว่าหลายๆคนก็เคยจะได้ยินนะคะว่าคือเทศกาลภาพยนตร์ปูซานที่ประเทศเกาหลีใต้นั่นเองค่ะคุณผู้ชม โดยซีรีส์เด็กใหม่ 2 The Series Girl from Now Here เนี่ยได้มีการรับรางวัลในสาขา Best ASEAN TV Series หรือว่าทีวี ยอดเยี่ยมแห่งเอเชียนั่นเองนะคะมาครองได้สำเร็จค่ะคุณผู้ชม หนึ่งในซีรีส์ที่เข้าชิงด้วยก็จะมีซีรีส์ชื่อดังอย่างวินเซนโซทนายมาเฟียจากเกาหลีใต้ด้วยนะคะ ที่มีการฉายทาง Netflix เนาะแล้วก็ TVN อยู่ด้วย นั่นหมายความว่าในแง่ของคุณภาพแล้วเนี่ยซีรีส์ไทยก็ไม่ได้แพ้ซีรีส์ยอดฮิตจากเกาหลีใต้เลยนะจ๊ะหลายคนก็แบบซีรีส์เกาหลีสนุกกว่าเฮ้ยคุณถ้ามันสนุกกว่าหรือว่าอะไรกว่าหรือว่าเนื้อหามันดีกว่ามันคงไม่เข้าชิงกันได้นะคะอย่านะอย่ามาด้อยค่าหนังไทยเนาะ ชัยชนะในครั้งนี้เนี่ยหมายความว่า เสียงหัวเราะอันโรคจิตของแนนโนะที่แสดงโดยคุณคิตตี้ชิชาอมตยกุลนะคะก็เห็นแล้วนี่สามารถแสดงพลังแล้วก็ผลักดันให้ซีรีส์ไทยก้าวไปเทียบชั้นระดับเอเชียได้กับเรื่องอื่นๆโดยที่ไม่ต้องอายใครด้วยแล้วก็ไม่ต้องน้อยหน้าชาติไหนๆในเอเชียเลยค่ะ ขณะที่ฉลาดเกมโกงนะคะ The Series เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของวงการอุตสาหกรรมบันเทิงไทยด้วยเช่นเดียวกันค่ะโดยสามารถคว้ารางวัล Creative Beyond Border หรือว่าสร้างสรรค์เหนือขอบเขตพรมแดนประเทศวัฒนธรรม คือ2เรื่องนี้เนี่ยมันต่างกันชัดเจนเลยนะคะ เรื่องของแนนโนเนี่ยก็จะเป็นออกจิตๆหน่อยๆเนาะส่วนเรื่องฉลาดเกมโกงก็จะเป็นในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ครีเอทีฟอะไรประมาณนี้นะคะโดยฉลาดเกมโกง The Series เนี่ยได้รับรางวัลร่วมกับซีรีส์ญี่ปุ่นชื่อดังอย่าง Alice in Borderland ซึ่งถือว่าเป็นการเทียบเคียงซีรีส์ชุดสุดฮิตจากแดนอาทิตย์อุทัยได้อย่างสมศักดิ์ศรีเลยทีเดียวธรรมดาที่ไหนอ่ะ ไม่ธรรมดานะคะบอกแล้วใช่ไหมว่าหนังไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะตอนนี้เรียกว่าคว้ารางวัลได้ถึง2เรื่องด้วยกันค่ะ แล้วอย่างนี้เนี่ยจะมีหนังไทยเรื่องไหนอีกไหมที่จะไปคว้ารางวัลในต่างแดน ยังไงก็ต้องขอฝากคุณผู้ชมเนี่ยรอติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็สนับสนุนหนังไทยด้วยกันเองค่ะ เรียกได้ว่างานนี้เนี่ยเป็นความภูมิอกภูมิใจของคนไทยแล้วก็ภูมิใจของคนที่สร้างสรรค์ผลงานให้ออกมาแบบได้รับรางวัลระดับเอเชียได้นะคะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม